สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามีเน็ตฟรีของ True Move มาแจกกันนะคะ วันนี้มีมาให้ทั้งหมดอยู่ที่ เก้า ตัวเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถดูคลิปนี้ได้เลยนะคะ เราไปดูตัวแรกกันนะคะสำหรับตัวแรกของวันนี้นะคะ จะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดสามเจ็ดเก้าสองสี่ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ สามกิกนะคะ มีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนรีบกดเลยนะคะ ตัวนี้ เราไปดูตัวที่สองกันเลยค่ะ ดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สอง สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม บี เหมือนกันนะคะ และมีอายุการใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ไปดูตัวที่สามของวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับตัวที่สามนะคะจะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดสามแปด ศูนย์เจ็ดศูนย์ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ สามกิกนะคะ ใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ โปรตัวนี้เป็นโปรมาใหม่นะคะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถกดสมัครกันได้เลยนะคะ ไปดูตัวที่สี่ของวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับตัวที่สี่นะคะ จะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดสามแปด ศูนย์เจ็ดหนึ่ง สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ สามกิกนะคะ ใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่เหมือนกันนะคะ ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ อยากให้ทุกคนรีบกดกันนะคะ ก่อนที่จะหมดเขตนะคะ เราไปดูตัวที่ห้าของวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับตัวที่ห้านะคะ จะเป็นดอกจัน หนึ่งเจ็ดเจ็ด สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ เค บี พี เอส นะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ เราไปดูตัวที่หกกันเลยค่ะ ตัวที่หกนะคะจะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดศูนย์แปด หนึ่งหนึ่งเจ็ด สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ ห้าร้อย เอ็ม บี นะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ เรามาถึงตัวที่เจ็ดกันแล้วนะคะ ตัวที่เจ็ดนะคะจะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะเป็นเน็ตแบบไม่อั้นนะคะ จะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ หก เอ็ม บี พี เอส นะคะ สามารถใช้งานได้ หนึ่ง วันนะคะ ตัวนี้เป็นแบบไม่อั้นนะคะ เราไปดูตัวที่แปดกันเลยค่ะ สำหรับตัวที่ แปด นะคะ จะเป็นดอกจัน แปดเจ็ดแปด ดอกจัน แปดแปดแปดเจ็ด สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วอยู่ที่หนึ่งกิกนะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ เราไปดูตัวสุดท้ายของวันนี้กันเลยค่ะ เป็นตัวที่ เก้า นะคะ ตัวที่ เก้า นะคะจะเป็นดอกจัน แปดแปดแปด ดอกจัน สี่ สี่เหลี่ยมนะคะ โปรตัวนี้นะคะจะมีความเร็วของเน็ตอยู่ที่ สองร้อย เอ็ม บี นะคะ สามารถใช้งานได้อยู่ที่ หนึ่ง วันนะคะ สำหรับวันนี้แจกครบกันไปแล้วนะคะสำหรับเน็ตฟรี เก้า ตัวนะคะ อาจจะสมัครได้เป็นบางซิมนะคะ หรือบางซิมอาจจะสมัครไม่ได้นะคะ ลองกดสมัครกันดูได้นะคะ สำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่สนใจซิมเน็ตรายปีนะคะ เราเฉลี่ยมาให้แล้วนะคะ เฉลี่ยตกเดือนละร้อยเดียวเองนะคะ สามารถกดซื้อได้ที่ใต้คำอธิบายได้เลยนะคะ คุ้มมากๆนะคะ เราแนะนำให้กดเลยนะคะ